เฟรี่จอมป่วน EP 2
เอ๊ะ สงสัยมีคนเกิดอุบัติเหตุแน่เลย ไปดูดีกว่า มนุษย์เป็นไงบ้าง เอ๊ะถ้ามนุษย์เจ็บป่วยเขาต้องไปที่โรงพยาบาล งั้นเราก็พาเขาไปโรงพยาบาลดีกว่า แล้วโรงพยาบาลอยู่ทางไหนเนี่ย ดูจากเซนส์ของฉันแล้ว ฉันว่าโรงพยาบาลต้องไปทางนี้แน่นอน คนที่รักษามนุษย์เขาคงจะเรียกว่าหมอมั้ง หมอคะพอดีไปเจอคนที่ขับรถชน คนที่เกิดอุบัติเหตุนะคะ ต้องทำไงบ้างคะ
ก็นั่งรออยู่ตรงนี้แหละจ้ะ ว่าแต่ทำไมผู้หญิงคนนั้นถึงแต่งตัวแปลกจัง สงสัยจะไปงานคอสเพลย์เหรอมั้ง ว่าแต่ผมมาอยู่ที่นี่ได้ไง แล้วคุณเป็นใครทำไมแต่งตัวแปลกจัง สงสัยคุณน่าจะไปงานคอสเพลย์เหรอมั้ง
ก็คุณโดนรถชนก็เลยมาช่วยไว้อะ
ก็งานคอสเพลย์ก็เป็นงานที่คนจะแต่งตัวเหมือนตัวการ์ตูนหรือแต่งตัวคอสเพลย์อย่างเช่นคุณแต่งตัวเป็น fairy ไง
ไม่ได้คอสเพลย์นะ คือฉันเป็น fairy จริงๆอะ
ฉันไม่เชื่อหรอกอย่ามาอำกันเล่นเลย
อ่ะ เห็นไหม ฉันเป็น fairy จริงๆ
เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย ช่วยด้วย แปลว่าอันที่ฉันเกิดอุบัติเหตุก็เพราะเธอน่ะสิ
คือฉันขอโทษนะฉันไม่ตั้งใจ อยู่ๆฉันก็หลุดมาที่นี่อ่ะ
และเรื่องราวเป็นไงมาไงล่ะ
คือว่าฉันไปเดินเล่นน่ะ แล้วอยู่ๆฉันก็ตกเขาแล้วก็มาอยู่ที่นี่ และอยู่ๆฉันก็เจอรถนายแล้วนายก็เกือบชนฉันเลยอ่ะ
บ้านฉันไปนี่เธอก็อย่าลืมไปเปลี่ยนชุดนะเดี๋ยวคนจะหาว่าเป็นบ้า
ณ ดินแดนแฟรี่
ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้พวก fairy หยุดสนุกได้แล้ว
เอ๊ะ นั่นมันพวกราชาปีศาจนี่นา
ตายไปซะไอ้พวก fairy
หยุดเดี๋ยวนี้นะไอ้พวกมาร
ฮ่าฮ่าข้าสะใจยิ่งนักที่ได้เห็นไอ้พวก fairy ที่ตาย พวกเจ้าจงไปจับตัว fairy ทั้งหมดมาให้ข้า
พระองค์เพคะ มี fairy ตนหนึ่งที่หายไป ข้าดูนิมิตแล้วว่าอยู่ที่เมืองมนุษย์
ก่อนที่ข้าจะไปตามหา fairy ข้าขอขังพวกเจ้าไว้ในกรงนี้ ปล่อยพวกเรา
เราออกไปนะ
ไอ้พวกปีศาจ ข้าจะขังพวกเจ้าไว้ในกรงนี้จนกว่าข้าจะหา fairy ตนนั้นเจอ จงไปที่โลกมนุษย์